สวัสดีครับ วันนี้พบผมนะครับธนดล วรรณพัฒน์ วันนี้ผมมีเทคนิคดีๆนะครับในการเปลี่ยนซีลของตัวลูกสูบเตะเลี้ยวนะครับของรถเกี่ยวนวดข้าวรุ่น DC-70 นะครับก็คือตัวนี้เนาะนะครับอันนี้คืออาการที่ น้ำมันมันรั่วนะครับเราดูมันก็จะ ถ้าเราฉีดน้ำออกแล้วก็เรามาแตะ ดูนะครับก็จะรู้ว่ามันรั่วจากไอ้ตัวแกนตัวนี้นะครับมันจะเป็นลูกสูบ ที่จะยิงลงมายันขาเลี้ยวตัวนี้เนาะ นะครับเดี๋ยวเรามาถอดกันก่อนเลยแล้วกันนะครับลำดับแรกก็คือถอดไอ้ตัวชุด ลูกปืนนะครับที่เป็นตัวเบรก เวลาเราจอดในที่เอียงตัวนี้ออกก่อนนะครับ นะครับแล้วก็ปลดสปริงปึ๊บนะครับ ครับทีนี้ต่อไปก็คือเรามาถอดท่อนะครับเรามาถอดท่อไฮดรอลิกนะครับทั้ง3ท่อ นะครับถอดออกเลย ปึ๊บ ถอดท่อไฮดรอลิกออกก่อน ทีนี้เราจะถอดไอ้ตัวชุดกระบอกเตะเลี้ยวตัวนี้ออกมานะครับ มันจะมีตัวหนึ่งที่ใช้บล็อกแบบนี้ไม่ได้นะครับต้องใช้ ประแจธรรมดาขันคือตัวนี้ เพราะว่าเขาจะติดท่อ เขาจะติดตรงท่อของน้ำมัน ถอดออกหมดทั้ง4ตัวแล้วนะครับเราก็เริ่มขยับลงมาได้เลย ตัวนั้นร่วงไปแล้ว ทีนี้ตัวนี้นะครับถอดเลื่อนลงมาข้างล่างนี้ชึบ นะครับ วิธีการที่เราจะเอาลูกสูบออกได้เนาะเราต้องถอดตัวเบอร์12ทั้ง3ตัวนี้นะครับมันจะมีแรงดันสปริงอยู่นะครับเวลาถอดมันก็จะยากหน่อย ผมจะยิงออกเลยแล้วกัน มีแรงดันสปริงขึ้นมาแล้วนะ ตอนถอดนี่ไม่ยากนะครับแต่ตอนใส่ก็ต้องกดหน่อย นะครับ ปึ๊บ เนี่ยเอาตัวนี้ออกมาก่อน ชึบเนี่ยนะค่อยๆดึงอย่างนี้นะ ค่อยๆดึงมาอย่างนี้นะครับมันเขาก็จะมีตัวนี้ก็จะแทนทำหน้าที่เป็นตัวลูกสูบ อยู่ตรงนี้นะครับต้องล้างทำความสะอาดพวกฝุ่นพวกอะไรออกให้ดีก่อน ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับซ้ายขวา ถึงรั่วข้างเดียวเราก็ต้องเปลี่ยนทั้งสองนะครับ เนี่ย นะครับตัวซีลเขาจะอยู่ข้างในเนี่ย ตัวดำๆนะครับ ดูตรงปลายไขควงเห็นไหมนี่ ตัวนี้เขาจะเสื่อมสภาพนะครับหมดอายุ เนาะเวลาเอาออกนี่ต้องใช้ ไขควงแบนหรือไม่ก็ต้องแต่งเป็นเหลี่ยมแบนๆงอๆเพื่องัดออก จุดนี้ ค่อนข้างจะแข็งอยู่นะ ผมงัดให้มันเคลื่อนออกจากบ่ามันแล้วนะครับ นี่เคลื่อนออกจากบ่ามันแล้วล่ะที่เหลือก็แค่เอาออกมาได้เลย นะครับชุดนี่คือตัวซีลมันนะครับ มันหมดอายุใช้งานนะครับเราใช้ไปเยอะๆเจอความร้อนเยอะๆนะครับ โอเคนะครับนี่ก็คือการถอดเนาะเรียบร้อย ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ เอาไปล้างทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบกันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราทำความสะอาดชิ้นส่วนเสร็จแล้วนะครับก็เข้าสู่ ขั้นตอนของการประกอบเนาะ ตัวนี้เป็นซีลใหม่แล้วนะครับตัวนี้เป็นซีลใหม่แล้วนะเดี๋ยวผมจะเอายัดเข้าไป นะครับแต่ว่าก็คือเพื่อการง่ายแล้วก็เพื่อป้องกันไม่ให้ซีลขาดเราควร ชโลมน้ำมัน นะครับหรือจะเป็นจระบีก็ได้นะช่วยประกอบทาจระบีบางๆแต่นี้ก็คือชโลมเป็นน้ำมันเลย ลูบๆให้น้ำมันทั่วตัวซีลเลยนะครับ <coughs> เวลาประกอบก็ไม่ยากนะครับเราก็บีบให้ซีลมัน เล็ดลอดเข้าไปในตัวของ บ่าซีลนะครับ มันจะเข้าได้ทีละข้าง เข้าแล้วนะครับ เข้าในร่องแล้วนะตัวหนึ่งแล้วนะตัวที่สอง ชึบ เข้าไป อาจจะมืดๆหน่อยนะแต่ว่าเวลาเราไปทำจริงมันไม่ได้ยากหรอก ต้องเอานิ้วอีกข้างหนึ่งประคองไว้ แล้วก็ดันเข้า ปึ๊บเข้าแล้วเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมนี่ตัวดำๆนะ พอเสร็จแล้วเนาะนะครับเรามาประกอบตัว ลูกสูบ นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะเราทาน้ำมัน ชโลมน้ำมันตรงบริเวณที่มันจะสัมผัสกับซีลนี่แหละ น้ำมันจะช่วยประกอบง่าย เข้าแล้วนะ มันจะฟิตกว่าตอนที่เราถอดออกหน่อยเพราะว่า ซีลมันใหม่ ปึ๊บเข้าแล้ว นะครับเนี่ยเพียงเท่านี้เรื่องการประกอบ ทีนี้ในจุดนี้แหละที่เราต้อง กดมันหน่อย นี่ครับ เวลาประกอบมันต้องกด ใส่น็อต3ตัวเข้าไป เนี่ยน็อตมันจะไม่ถึง นะครับมันต้องอาศัยการกด ผมจะใช้เครื่องมือในการช่วยกดนะเป็นลักษณะนี้นะ ครับแล้วเราค่อยขันดัน บีบลงไปเรื่อยๆเพราะว่าสปริง มันเป็น2ตัวมันจะมีสปริง2ชั้นด้วย มันค่อนข้างจะแข็ง กดลงไปเรื่อยๆ แข็งมากเลยสปริง ถ้าเราไม่มีตัวช่วยอย่างนี้เราจะประกอบลำบากมากเลย บีบให้สุดอย่างนี้เลยนะครับ ทีนี้เราก็จะเอาตัวกลางนี้มายึดก่อน ยึดให้สนิทเลย พอตัวกลางยึดแน่นแล้วเราคลาย ออกได้เลยครับ ปึ๊บ คลายแล้วก็หมุน ตัวสตั๊ดที่เราเอามาทำได้เลย ลงไปแล้ว เราสองตัวมาขันใส่ โอเค เพียงเท่านี้ก็ถือว่าประกอบตัวนี้เสร็จแล้วเรามาประกอบเข้าตัวรถได้เลยนะครับ ปั๊บ พอถึงขั้นตอนนี้เราก็ขันให้แน่นเลยนะครับ โอเคครับ ส่วนการประกอบให้เสร็จ เราก็ประกอบ ย้อนกลับนะครับ ย้อนกลับที่ผมตอนผมถอด นะครับ เพื่อไม่ให้คลิปนี้ยาวเกินไป เนาะผมก็จะขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับ นี่ก็คือการเปลี่ยนตัวซีลของลูกสูบเตะเลี้ยวเนาะนะครับ ก็ขอฝากเทคนิคดีๆไว้นะครับ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้เพื่อนดูเยอะๆนะครับ ส่วนวันนี้ผมธนดลขอสวัสดีครับ